ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับกับสตีฟคุงนะ เห็นอะไรรอบๆนี้ไหม บ้านใหม่นะฮะ ไม่ใช่ว่าบ้านใหม่นะ เป็นห้องเก็บของใหม่นั่นเองนะ แต่ก็ยังสร้างไม่เสร็จนะ เหมือนเดิม นี่จริงหลีดหรือว่าอะไร <laughs> นะ โอเคนะ ก็กลับมาสู่ Minecraft Let's Play ใน episode ที่ 12 กันเหมือนเดิมนะ หายกันไปนานมากนะ ก็นั่นแหละฮะ มีงานเยอะช่วงนี้นะ ออกไป เดี๋ยว โอเค อ่ะ อันนี้ผมก็เริ่มทำบ้านใหม่อะไร ละ อ่ะ ตรงนี้จะเป็นอะไรก็คือจะเป็นพวกสวนหรือว่าอะไรประมาณนี้นะ มีน้ำตกด้วย ข้างล่างจะเป็นเลวินนะ ขอโทษไปหน่อยแล้วกัน โอเค แวบ นะ ข้างล่างจะเป็นเลวีนนะ กะจะทำตรงนี้ให้มันสวยๆอยู่ แต่ก็คิดไม่ออกว่าจะทำยังไงนะ อาจจะเอาวีนเอาอะไรมาแปะ อ่านว่าวายดิ อ่านว่าวีนอะไรหรอ <laughs> ติดมาตั้งนานแล้วนะ เดี๋ยวก็เอาเถาวัลย์มาแปะแล้วกันนะ จะได้ดูเป็นธรรมชาตินิดนึงนะ อาจจะเอาหินพวกนี้ออกด้วยนะ โอ้ยแหลก มันจะแหลกช่วงแรกๆนะ ช้างมันโหลดนะ จะเป็นอย่างเงี้ยแหละนะ ตั้งแต่อัพวินใหม่มาเนี่ย <laughs> แหลกมากนะ โอเค โอเค ลื่นแล้วนะ อ่ะ ตรงนี้ผมก็จะใส่ อันนี้ไปสักหน่อยหนึ่ง คิดว่า ไม่ใช่ เดี๋ยว ผิด <laughs> อันนี้นะ อ้าว นี่ละ ปัญหาของวิน8 <laughs> แรม ก็ไม่ได้เยอะมากนะ แค่2จิกเองนะ ก็ไปลงมาเมื่อไม่นานนี่เองนะ ตรงนี้ผมเอาเป็น สแลบดีไหมหว่า น่าคิด ครับตัวครับหน่อยแล้วกัน แวบ ช่วงนี้ทำบ้านใหม่นะ โอเค เอาไปสัก ถ้าจะห่าง เอาห่างไปสัก2ดีกว่า โอเค ตรงนี้จะเป็น เป็น นี้แล้วกัน แวบ ตรงนี้จะเป็นบันได ชึบ ตรงกลางใส่อะไรดี แสงแล้วกัน เป็นประมาณนี้ก็พอละ หรือเอาไว้ข้างในดีกว่า น่าคิดนะ <laughs> ช่วงนี้หัวสินละตอนนี้ <laughs> งอ ก็ใช้ได้ไปอีกแบบนึงนะ ด้านหลังนี้ผมเอาเป็นไม้อะไรดี ไม้โอ๊กนี่แหละ ดูคลาสสิกดีนะ อะไรก็ว่ากันไป โอ้ย เมาส์ <coughs> รัวไปนิดนึง ขอดูก่อนว่ามันสวยไหมนะ มันก็ <laughs> ดูแปลกๆเนี่ย มันแบบนี้ก็ดูดีกว่านะ โอเค เอาอย่างนี้แหละ <laughs> อ่ะ ส่วนตรงนี้ผมก็ปรับ เดี๋ยวเอาอันนี้มาวาง แวบ แค่นี้นะ มันก็ดูธรรมดาไปนะ เอาอะไรมาใส่ดี ก็นะ เลือกไม่ถูกนะ ผมลองมา เอา dark oak wood มาแปะดูนะ มัน ก็สวยนะ นี่ก็ดีนิดนึงนะ <laughs> นะ ก็ท่านผู้ชมก็ช่วยคิด ก็ได้นะ ว่าจะเอาบล็อกอะไรมาแปะดีนะ ไอ้ตรง โดยเฉพาะตรงนี้ โอ้ย หล่น นะ โอเค เดี๋ยวไปเก็บของดีกว่านะ เดี๋ยวเราขอแวะไป DN แป๊บหนึ่งนะ ไปเช็ค item elevator นิดหน่อยนะ อ่ะ เรามาดู การแก้บั๊กของ 1.9 กันดีกว่านะ คือ โอ้ย โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราเอาลูกศรไอเนี่ย เป้าเนี่ย ชี้ทะลุ ตรง คือเรามองตรงหินนั้นนะ แล้วแบบ อย่างสมมติว่าเรามีปุ่มอยู่ตรงนั้นใช่ไหม ก็กดแตกอะไรอย่างงี้ แต่ในที่นี้ไม่ได้แล้วนะ คือเขาแก้บั๊กพวกอะไรอ่ะ เป็น พวก hitbox อะไรประมาณนี้นะ hitbox ก็เนี่ยแหละ นะ และอีกอันนึงผมก็ชอบอยู่นะ แบบเขาแก้ไอเทมมันเด้งๆดึงๆบนนี้นะ ก็ลองเอามา วางไว้ตรงเนี่ย ตรงขั้นบันไดนี้ก็ได้นะ สำหรับเวอร์ชันเก่าๆนะ ลองดูนะ นี่มันก็ไม่เด้งแล้วก็เป็นเรื่องดีนะ แต่ไอเทม elevator นี่สิ เน่าไปแล้วนะ โอเค ขอเก็บของสักครู่เดี๋ยวก็แวะไป The End แป๊บหนึ่งนะ โอเคฮะท่านผู้ชม เตรียมพร้อมหรือยังฮะ 3 2 1 แชวบปิดตรงกลางแป๊บแหลก อ้าว อ้าว tower อยู่ไหนอะอุ้ย มาแล้ว ตุ้ม อุ้ย ทำไมมันใกล้จังอะ เฮ้ย โอ้โห ตุ้ม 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 มาแล้ว ว้าว อุ้ย แหลกครับ โอเค จัดการ tower แรกๆก่อน ฟืบ โดน อุ้ยอุ้ยอยู่ไหน อยู่ไหน อุ้ย นี่ไง มาแล้ว เย่ เก็บแป๊บ <laughs> นะ มันก็คือเจ้าไอ้อะไรนะ เป็น dragon breath นะ ทำไมมันสูงจังเว้ย เก็บไม่ได้ อ้าว อยู่ไหนอะ อ๋ออย่าเพิ่งยิงมันเดี๋ยวมี tower อยู่ตรงนั้น3 2อึ๊บ โอเค ตรงไหนอีกเอ่ยตรงนู้น ไม่โดน สูงอีกนิดนึง สูงอีกนิดนึง โอเค นี่ฮะ อ้อย อย่าเพิ่ง สักครู่ นี่เบาจนไม่รู้จะเบายังไงแล้วเนี่ยอยู่ไหน ขอจัดการไอ้ Ender Crystal ก่อน <laughs> นะ อยู่ไหนวะ โอ้ตรง tower สูงเลยไป มีหวังไปนี่ตายแน่อุ้ย มองหน้าไอ้อะไรนะอันนี้ก็ไม่ได้นะ <laughs> อ๋อมีตรงนี้ไงไม่เห็นอะ tower มัน <laughs> มันปนกันเต็มเลยนะ อุ้ยชิปหาย โอ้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 ยโอ้ย ไม่น่าเอา <laughs> อันนี้มาไว้นี่เลย ไว้นี่แล้วกันโอเค เว้ยอย่ามาทางนี้ เต็มเต็มคัช จัดการไอ้อะไรนะ Ender Crystal ก่อนนะ อุ้ยของฟรี <laughs> โอเค cobblestone เตรียมพร้อม อยู่ไหนละ โอเคโหลด ทางเดียวก็คือเอ้ยไม่ได้เดี๋ยวน้ำหาย อยู่ไหนวะ ไปต้องเอาตอนมันต้องเอาตอนเผลอนะตอนเผลอ อยู่ไหนอยู่ไหนลูกนั้นอยู่ไหน มาแล้วว้าว โอเคเก็บซะเก็บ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 วิ อีเหี้ยโนโอ้โห มันต้องชาร์จด้วย อุ้ยตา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 ยแน่ตูตายแน่ตู โอ้ยตายแน่ดูจากสภาพนะนั่นไงว่าแล้ว <laughs> ด่วนเลยครับท่านผู้ชม ขอบอกเลยนะว่าการสู้นี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ โอ้ย เนี่ยตอนเผลอเนี่ยรีบเลยฮะ ไปไหนแล้วเว้ย อุ้ย ช้ำไหล <laughs> กลับไป <laughs> อุ้ย โดนอะไรอ่ะเมื่อกี้ เร็ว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 ด่วนด่วนด่วน โอเค ว้าว เดี๋ยวผมต้องหา position ดีๆก่อนแบบโยน Ender Pearl โอเคเจอละ ไปโลด เฮ้ยอย่ามาทางนี้ชิป โดด ไม่ตายโอ้โห เกือบ ไม่ได้ละผมรีเจนดีกว่า โอ้โห เฮ้ยถ้าจะโยนถึงไหมนั่น ตรงนั้นมี Ender Crystal อยู่อีกนิดหน่อย เลย ไม่ถึง <laughs> ตายละประสิทธิภาพการยิงผมนี่เลย อ้ายยา โอเค อุ๊ยเผยโยน Ender Pearl อีกแล้ว ว้าว มา จัดมา <laughs> เหมือนเราจะเก็บอะไรบางอย่างนะ จัดมาจัดมาจัดไป เอาหมดแล้วเหรอ นั่น แค่นี้โอ้ยอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย ไปกินเลยตอนนี้ <laughs> นั่นอีกแล้วท่านผู้ชม นั่นแหละ เสร็จครับทีนี้ แหลกเว้ย เฮ้ย จบสักที โอเค ที่เหลือ <laughs> แม่งแหลกที่หมายเลย เฮ้ย ประตูใหม่เหรอ ไอ้หยาชิชะ จริงดิ เยสเค โอเค เดี๋ยวเราค่อยไป explore วันหลังแล้วกันนะ ก็ จบนะ Ender Dragon ได้ Dragon Beast มา1 stack กับ โอ้โห แหลกมากนะครับตอนนี้อ้อย โอเค เดี๋ยวขอออกจากที่นี่ก่อนแล้วกัน ไม่ไหวละ โอเคนะ มาถึงช่วงตอบคอมเมนต์กันดีกว่านะ ก็ <coughs> เดี๋ยวขึ้นไปทำไม่สร้างละ ก็ได้มาแค่นี้ก็ยังดีนะ โอเคอ่ะ มาจากคำถามแรกเลยนะ กิจทิพย์นะ โอเค ที่การกิน chorus fruit น่าจะหมายถึง chorus fruit นะ มีโอกาสว่าไปตรงส่วนที่ไม่มีพื้นไหม ไม่น่ามีแน่นอน แป๊บนะ เก็บ chorus fruit ไว้ไหนวะ อยู่ไหนวะ โอเคอ่ะ ก็ถ้าอย่างสมมุติว่าเราอยู่บนฟ้าไม่มีบล็อกเลย อ่ะ ไม่มีบล็อกอ่ะ โอเค ก็เอาเป็นว่าไม่น่าจะมีแน่นอน ไม่น่าจะเป็นไปได้ อ่ะ ถ้าอย่างกินก็ประมาณนี้ มันก็จะวาร์ปอะไรของมันนี่แหละ มันคงไม่ไหลลงน้ำหรือว่าอะไรหรอก อ่ะ ถ้าอย่างสมมติว่าผมอยู่ใต้น้ำอย่างนี้ โยน Ender Pearl ไปเลยแล้วกัน โอเค แล้วดูซิว่ามันจะพาขึ้นมาอีกไหม ไม่นะ รู้สึกว่ามันจะ detect ตรงพื้นซะมากกว่านะว่ามีพื้นไหมอะไรอย่างนี้ มันถึงจะพาเราวาร์ปไปอะไรประมาณนี้ อ่ะ ก็คง เอ้า ทำไมมันอยู่ที่เดิม วัด เอา <laughs> ทำไมมันไม่ขึ้นบกไปสักทีเว้ย เอ้า เฮ้ย เมื่อกี้บั๊กหรือเปล่าวะ นั่น <laughs> กูเสีย chorus fruit ไปฟรีๆเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอเคอ่ะ มาคอมเมนต์ที่2นะ จาก <coughs> วิรพันธ์จันทภานะ นี่คนเดิมเลยจำได้นะ พี่ครับ พี่ใช้โปรแกรมทำ mod เอ้ย โปรแกรมอะไรทำ mod ครับ แล้วพี่พอจะสอนทำคลิปสอนทำ mod ได้ไหมครับ เคยสอนไป หลายเดือนที่แล้วนะ ลองไปหาดูได้ในลิงก์ใน list วิดีโอนะ มีอยู่ สอนไปแค่2 part เองนะ ยังไม่ค่อยมีเวลาว่างอยากจะถ่ายสักเท่าไหร่นะ อ่ะ บอกตัวเองก็เป็นคนอธิบายอะไรที่ไม่ค่อยเก่งด้วยนะ ก็เลยไม่ค่อยอยากจะทำอะไรให้ใครดูสักเท่าไหร่นะ ก็ปัญหาก็มีอยู่แค่นี้แหละ อ่ะ ส่วนโปรแกรมทำ mod ที่ใช้ก็จะเป็น Eclipse อุ้ย อ่ะ โปรแกรมนี้เลย หรือไม่ก็อะไรอ่ะ Intel อะไร ไอเดียอะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่รู้ไม่เคยใช้นะ อ่ะ แล้วก็ เขาก็จะแถมมาก็เป็นตัว โอ้ย พิมพ์ดีๆก็ได้ <laughs> เนี่ย ตัวนี้นะ โอเค ตามนั้นนะ <coughs> คอมเมนต์ต่อไปจาก PPZ คุงเกมเมอร์นะ พี่เมธครับ ถ้าพี่ว่างๆช่วยสอนเกี่ยวกับการใช้ Cinema 4D หน่อยได้ไหมครับ ลองหาใน YouTube เอาก็ได้ละ มันมีเยอะแยะจริงๆ อ่ะ ก็ไอที่ Cinema 4D ที่ผมทำพวกอะไรเป็น fan art หรือว่าอะไรอย่างนี้ได้ ผมก็ไปหามาจากเน็ตเหมือนกันนะ แต่ถ้าจะให้อธิบายทั้งหมดก็คือไม่ได้อะ มัน ไม่ใช่เซียนแบบพวก Cinema 4D นะ แค่ทำเป็น render อะไรเป็นเฉยๆนะ นอกนั้นก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะ อ่ะ โอเค หาไปเลยนะ YouTube Google มีหมดนะ อ่ะ โอเค คำถามสุดท้ายนะ จากรู้สึกว่าจะเป็นของ ไอที่อะไรนะ เว็บ Diver Torso นะ ที่คลิปที่ผมสงสัยว่ามันอัพ กี่คลิปต่อวันนะ ก็ จาก X EX Star Cat Gaming Channel นะ มันอัพวันละ 25,320 นะ โอ้ยนะ แล้วก็ผมก็ไปหาคำตอบแล้วมันคืออะไรนะ เป็น robot นะ ก็แน่นอนอยู่แล้ว มันคงไม่มีใครมานั่งเฝ้าหน้าจอแล้วก็คอยอัพอะไรอย่างนี้หรอกนะ ก็ไปหาข้อมูลอะไรมาแล้วนะ อือฮึ โอเค ก็จบเพียงเท่านี้นะสำหรับคอมเมนต์ นะ มีแค่นี้แหละ โอเค ส่วน EP ต่อไปผมยังไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรนะ อาจจะไปตามหาม้ากับดักนะ ก็ได้เพิ่มมาเมื่อ snapshot ที่แล้วมั้งนะ ที่ว่าเราเดินเข้าไปใกล้ปุ๊บมันก็จะมีฟ้าผ่าอะไรประมาณนี้ อ่ะ ส่วนเรื่องแจก map กับฟาร์มทองมีคนทักมาเยอะมากนะ ว่าอยากให้ทำนะ โอเค อาจจะเป็น part หน้าก็ได้นะ ไม่รู้นะ อือฮึ ส่วนแจก map นี้ผมขอทำบ้านให้เสร็จก่อนนะ เพราะว่ายังไม่ค่อยอยากจะแจกในสภาพที่แบบบ้านมันเละๆอ่ะ นะดูดิ ยังไม่เสร็จเลยนะ ไม้งบหมดตอนนี้นะ โอเค ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะ ก็มาต่อกัน episode หน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม